ปู่กันก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะเดินทางมาหาคุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สักเคกาเมจรูเปกิริสิกรตเตจันทลิเควิมาเน ทีเประเทจกาเมตรุวนะคหเนเคหะวัตุมหิ เกเตภุมมาจยันตุเทวาจลทลวิสเมยขะคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิรวรวะจนังสาทวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา
หมาคือหอนยามกลางเว็น
ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา
อืม
โอ้ยหมาหอนเลยค่ะ
<chuckles>
บ่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเนาะ
ใช่ไม่เคยได้ยินสักที
แล้วก็ไปส่องเบิ่งเลย
เออ
สาธุสกตะปัตตรยานามะนาคายสกปเทวตาปริยตกเตเวตาตสุสกปรยานาคติโยวตา นาคีโยสัมมากุมาทวเตรัตถสตรานังเตรังกัญญาสีโรภควายโยปริยทัสสะสกปะทวาตังกิติยาวหังวันทานัง วานอนทาโรเตโยภควายัสกะปุรมะนมะเสวตาปฏินามัสสา กุมารเทวโตโรภควาตาโยสังโยสะสุปตะปัตถิมาเตวโตโรทังสังคัตยาสีทัตสังทังตันติอิเจโร โหตุปัจจยังภควาตังเอหิภควาติ โอ้ อะไรมันหอน น่ากลัว
<laughs> มา ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปี
พ่อ
สวัสดี
ใหม่คร
ครับ
พ่อหน่องนะคัะ
บครับครับ
ครับสวัสดีปีใหม่นะครับท่านผู้ชม
ครับ
เมื่อกี้ก็กำลังสวดมนต์อยู่ดีๆหมาหอน
ใช่
อืมค่ะ
หอนรู้เลย
<laughs> หอนกลางวันแสกๆนะพ่อเนาะ
เออ
แปลกเลยนะครับ
มา
อยู่ทางเข้ามานี่เนาะค่ะเนาะ
ท่านผู้ชม อืม นะครับวันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับคุณพ่อเนาะแล้วก็จะมาถามสอบถามแนวทางความฝันของคุณพ่อสำหรับในงวดที่ผ่านมา09มันเป็นความฝันตั้งแต่ต่องวดเลยใช่ไหมพ่อ
อ๋อ ใช่ฝันคืนทับงวดนั่นแหละ
ครับครับพ่อที่ว่า
ใช่คืนทับงวดฝันว่าเครื่องบินที่มันตกลงมาทับบ้านนะ
ครับพ่อ
ใช่คืนทับงวด
อืมครับ
นั่นแหละที่ตีเป็น098นะ
ที่ ครับครับ
แต่ว่าบ้านเลขที่ 78
บ้านเลขที่ 78 ใช่
อืม 78
ใช่
แล้วที่คุณพ่อว่า ฝันเห็นปู่ท่านนี้เสียชีวิตเนี่ยก็คือจะออก09ที่คุณพ่อฝันว่าไปงานศพ
ที่ว่า เป็นเออใช่ค่ะเป็น
เออมันออก09จริง
อ๋อใช่ ที่งานศพเออใช่ใช่มันออกตามหลังเนาะ
ๆครับที่เห็น ครับออก 09จริงๆเลยนะครับ
ใช่เออ ใช่ใช่ใช่
อืม
อ๋อ
แต่ว่าเครื่องบินตกนี่คุณพ่อเดินไปแล้วก็ไปเห็น อะไรนะคะถึงได้ตีเป็น098นะคะ
อ๋อปืนที่ว่าปืนโบราณปืนแก๊ปมันนะใช่
ค่ะ
อ๋อครับ
ปืนแก๊ปก็แปดก็เก้าแต่ตายนั่นคือศูนย์แล้วมันตายจริงๆก็ว่าอย่างนี้มันก็098ก็ยังว่าอยู่นั่นนะใช่
ครับ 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 ก็คือว่ามั่นใจยังไงก็มีศูนย์แน่นอนงวดเมื่อกี้
ใช่พอตายใช่
ครับ
พอเห็นเลยว่าตายจริงๆนั่นแหละก็เลยว่า098แต่เลขที่บ้านมัน78 นะ
ครับ ครับ ก็เลยเป็นที่มาของเลข09เนาะพ่อเนาะ
ใช่09 06ใช่งวดที่แล้วเออจำได้แล้วที่ หลวงปู่ไป งานศพของท่านนะเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันออกมาตามหลังอีกแหละใช่
ก็คือคุณพ่อเนี่ยฝันเห็นปู่ท่านนี้ทีไรออก09 ตลอด
ใช่ 09 06อยู่เนี่ย
อืม
มันเป็นเลขที่วัดนะ
อืม อ๋อครับ
เลขที่วัดของท่าน
มันไม่ได้ออกตามหลังนะพ่อมันออกตรงๆเลยนะครับพ่อ
ใช่
เพราะว่าคุณพ่อฝันย้ำอีก
งวด เออฝันต่องวด
ใช่
อืมฝันต่องวด
ใช่ไหมคะ
เออ09ฝันแต่ต่องวดนะครับ
ค่ะ
ใช่
แล้วก็มาฝันเกี่ยวกับที่ว่าเครื่องบินตกใส่บ้านนี่มันก็เลยย้ำแต่ตัวเดิม
ใช่ใช่
09เนาะพ่อเนาะ
09นั่นแหละใช่09
อืม
ตัวเดิม
แล้วก็เผื่อ FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภเนาะ
ค่ะ
อยากจะซื้อของให้น้องกุมาร
ค่ะ
อยากจะซื้อน้ำดงน้ำแดงซื้อปงซื้อเป
ผลไม้เก้าอย่างอย่างนี้นะคะ
ซื้อผลไม้ถวายน้องกุมารอย่างนี้เนาะ
ใช
ก็สามารถติดต่อคุณพ่อได้เลยเนาะนะครับเผื่อได้โชคได้ลาภอยากจะ
่
ร่วมสร้างปู่หรือว่าอยากจะช่วยให้ปู่มีกำลังหรือว่าอะไรก็ติดต่อคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
ถวายน้ำดงน้ำแดงท่านนะครับ
ใช่
ก็แอดมินก็เชื่อนะครับผมว่าอาจจะมีท่านผู้ชม FC เนี่ยไม่บางท่านก็มีหลายท่านอยู่ที่ว่าได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อเนาะแต่ว่ามันต้องเป็นเลขที่ต้องไปตัดซื้อเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ครับ
ไปตัดซื้อ
ครับทีนี้เห็นคุณพ่อว่าวันที่1เนี่ยเขามีร่างปู่วานอนมาใช่ไหมพ่อ
ใช่ ร่างของปู่วานอนมา แล้วก็
มาที่นี่ใช่ไหมครับ
มาที่นี่แหละ เขามาแล้วก็มาสวดมนต์อยู่ตรงนี้แหละสวดมนต์แล้วก็จุดมาสามคนมาแล้วก็มาจุด ธูปสวดมนต์กันเสร็จนี่แหละ
ครับ
ที่เหมือนต่างฝ่ายก็ต่างสวดเอ้าแล้วทำไมต่างก็สวดอยู่ดีๆวะ ก็ธูปเขาก็ไม่ไหม้อยู่คนละดอกเลยแหละเหมือนบอกเลยแหละพอเวลาท่านจะให้ท่านให้ดูเห็นเห็นอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ ครับ
พอธูปเหลืออยู่คนละดอกแต่อันหนึ่งมันไหม้หมดห้าดอก ที่เราก็บอกทางนี้ก็พูดว่า
ค่ะ
ก็มันยืนหนึ่งอยู่แล้วแหละต่างฝ่ายต่างยืนหนึ่งอยู่ท่านก็ว่าอย่างนั้นทีนี้พออีกสักปั๊บ
ครับ
ร่างของวานอนก็บอกว่าโอ้ก็ปู่ให้แล้วปู่ให้ตัวเดียวนี่แหละให้51
อ๋อ
พูดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
นั่นแหละแล้วก็ออกเลยนะ
ก่อน เลขออกวันที่2เข้ามากันวันที่1
ใช่ ใช่เขากลับวันที่หนึ่งตอนเย็นแต่เลขออกวันที่สอง
อืม ครับ
ตัวเดียวด้วยนะ51นั่นนะโอ้ ออกจริงๆเลยว่ะ
อืมตัวเดียวเลยใช่ไหมพ่อ
ตัวเดียว
ยืน51ตัวเดียวเลย
ใช่เขาพูดเลย51เลยก็ปู่ให้แล้วนี่ ทีนี้จะบอกนะพ่อปู่ให้แล้วอย่างนี้51ทีนี้คืนนั้นแหละคืนวันที่หนึ่งทางนี้นิมิตอีก
ครับ
นิมิตนิมิตนิมิตบอกว่า ปู่ให้ไปเอาเงินเงินเยอะแยะเลยกองไว้เต็มเงินนะ
ครับ ครับ
ที่เราก็จะไปนับเนาะท่านบอกไม่ต้องนับ อยากได้ ให้เอาเงินน่ะ แบบยังไงแล้วกอบเยอะๆแล้วไปให้ขึ้นตาชั่งอะนะถ้าในช่างเอาเลยจะเอาเท่าไหร่ก็เอา
อ๋อ
เหมือนเรามือโกยเอาเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ขึ้นตาชั่งจะเอากี่กิโลเท่าไรก็ว่าไปเลยปู่ให้แล้วว่าอย่างนี้ทีนี้ปู่แล้วทีนี้ปู่พูดว่าอย่างนี้
ครับ
ปู่พูดว่าตอนเราเอาเงินแล้วเราจะกลับเนาะปู่บอกว่า อย่าลืมซื้อไอ้เหล้าขาว43ขวดนะทีนี้ก็ต่างฝ่ายต่างมาตีไอ้430
ครับ
แต่จริงมันไม่ใช่แล้วทีนี้ปู่ก็บอกว่าพอบอกอย่างนี้ปุ๊บแล้วปู่ว่าให้แล้วนะก็ให้แล้วจริงๆอ่ะให้51อ่ะ ที่มานั่งกันอยู่ตรงนี้น่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
นั่นน่ะ ก็ตีปริศนาตรงนี้ไม่ออกสักทีแล้วว่ามันยังไงนั่นแหละ ก็ให้จริงๆปู่บอกว่าให้แล้วนะ
อืม ครับ
เวลาถูกแล้วให้ซื้อเหล้าขาว3ขวดเนี่ยมาเส้นเนี่ยเขาเรียกว่าเจ้าที่ตรงเนี้ยเนี่ยสถานที่คือเขากินเหล้า
อืมค่ะ
อ๋อครับ
เข้าใจไหมแต่ในนี้เขาไม่กินละ
อ๋อ ค่ะ
ๆอ๋อเจ้าที่
พอ ย่าเจ้าที่ก็จะขอกินเหล้า3ขวด
ครับ
นั่นแหละ
เจ้าที่อยู่ตรงนู้นนะคะอยู่ตรงทิศตะวัน
ใช่
อืมอยู่ข้างนอก
ออกนะคะ
ใช่
นะครับ
ท่านผู้ชม
ใช่
ท่านผู้ชม
ไม่ใช่อยู่ข้างหลังคุณพ่อ
ข้างนอกนี้ใช่เป็นที่เจ้าที่ของเขาเจ้าที่ที่เขาอยู่ตรงนี้เขาขอเหล้า
ค่ะ
อืม
ขาว3ขวด
ครับ
เหล้า40ดีกรีน่ะนะ
อ๋อครับ
นั่นแหละ แต่ทีนี้ปุ๊
สมมุติว่าถ้าเราเลี้ยงเจ้าที่
นั่นแหละ
อาจจะให้โชคให้ลาภเราก็ได้เนาะค่ะ
ใช่
อืมครับ
นี่ปู่นะคนบอกปู่คนพูด
ค่ะ
อ๋อครับ
บอกไปซื้อเหล้าขาวให้เขา3ขวดนะแล้วทีนี้ปู่บอกปู่ให้แล้วนะนะก็ให้แล้วจริงๆก็นั่งอยู่สองคนตรงนี้แหละที่
ค่ะ
ครับ
พูดกัน51ตัวเดียวนี่แหละ
ครับ
นั่นแหละทีนี้ก็บอกว่าอยากได้เท่าไหร่ก็เอาไปก็ปู่ให้แล้วนะปู่ว่าอย่างนี้เนาะโอ้ยเวลาออกมาปะโถโถ51ว่ะ
ค่ะ
แทบ
อืมค่ะ
เหลือเชื่อเลยนะตัวเดียวจริงๆนะ
ครับ อืมครับ
อีกอย่างไม่ค่อยได้ไหว้เจ้าที่ตรงนั้นใช่ไหมคะพ่อ
ใช่เจ้าที่ใช่ไม่ค่อยได้ไหว้เลยแหละส่วนมากทีนี้เราก็ไม่รู้เนาะเนี่ยแหละปู่ถึงบอกให้ซื้อเหล้าขาวให้เขา3ขวด
ครับ ครับ
นั่นแหละเจ้าที่เขา
อืมแต่ว่าไป
ค่ะ
ที่ปู่บอกให้ซื้อเหล้าขาวเราไปตีเป็นตัวเลข
ใช่เราไปตีเป็นตัวเลขนั่นแหละอันที่จริงพอพูดอย่างนั้นเสร็จปั๊บ ปู่ก็บอกให้แล้วนะ ก็จริงๆเลยก็ให้จริงๆก็51จริงๆเลยก็ให้แล้วจริงๆก็นั่งพูดกันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เราก็บอกว่าปู่ก็ให้แล้วให้ยืนหนึ่ง ทางนี้ร่างวานอนเขาก็ให้ยืนหนึ่งคือกันอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ร่างวานอนก็พูดเลยก็พูดก็ปู่ให้แล้วตัวเดียว51เขาพูดอย่างนี้เลย
อืมครับ
ก็ออกเลยเนี่ย
ครับ
เนี่ยตรงนี้เองนั่งสวดมนต์กันตรงนี้แหละ
ครับพ่อ
จนว่าโอ้ยปู่ให้ขนาดนี้ยังจะไม่มีปัญญาใครได้เนาะก็ว่า
ครับ แล้วไม่มีใครได้ซื้อเลยใช่ไหมพ่อ
ก็ใช่ ไปซื้อเอาไอ้นั่นแหละไอ้เหล้าขาว43ขวดที่ปู่ให้มา
อ๋อ
อัญเชิญเขาตรงนี้แหละ
ครับ
นั่นแหละไอ้ตัว51ที่ปู่ให้ไม่มีปัญญาเอาเนี่ยจะบ้าเราก็ต้องว่าอย่างนี้โอ้ยพากัน แบบว่ายังไงเนาะ
บางทีเราไปตีลึกเกินไปนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ตีท่านไม่ออก
ครับ
ท่านก็บอกว่าท่านให้แล้วนะพูดอย่างเงี้ยย้ำอยู่อย่างเงี้ยท่านให้แล้วนะให้แล้วนะ
ครับ
ก็ให้จริงๆก็ให้ตรงนี้เลยนะ51เนี่ยพูดเองด้วยร่างเขาเป็นคนพูดด้วย
อืมครับ ครับ
ยังเอาไม่ได้ดูว่ามันเหมือนบังอะไรปิดอะไรไว้อย่างนี้นะ
ครับ
นั่นนะ
คือคนไม่มีบุญก็อาจจะไม่มีโชคไม่มีลาภนะพ่อเนาะ
ก็แปลก ใช่ อ่าใช่ใช่
ครับ
ใช่นั่นเลย
อืมสำหรับของงวดนี้นี่คุณพ่อมีนิมิตฝันหรือยังพ่อ
นิมิตฝันเลยตั้งแต่คืนทับงวดเลยน่ะนิมิตนี่น่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ฝันนี่น่ะ ทับงวดอีกแล้ว
ฝัน
ชอบ
คืนนั้นก็
ฝัน
ทับงวดนี่แหละค่ะมันแม่นเนาะ
ฝันเลย ใช่แม่น
เออ
เหมือนงวดที่ผ่านมา
ทุกครั้งเลย
ครับ
มันหลายครั้งแล้วถ้าทับงวดน่ะไม่ค่อยพลาด
ค่ะ
ครับ
สังเกตดูนะมันจะเข้าจริง
ค่ะ
2-3งวดแล้วนะพ่อเนาะ
ๆใช่ทับงวดเนี่ย
ฝันทับงวดนี้มาเป๊ะๆตลอดนะครับท่านผู้ชม
ใช่ สังเกตดูจะเข้าตลอด
ครับ
นี่ก็ฝันอีกนิมิตแต่นิมิตอันนี้ดีตรงที่ว่าไม่ต้องตีเป็นปัญหาไม่ต้องตีเป็นปริศนานะ
ค่ะ
ครับ
นิมิตครั้งนี้ ก็มันเป็นแบบว่านิมิตคือทับงวด ได้ไปขับรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์แล้วเราก็จำได้ว่ามอเตอร์ไซค์ของคนนี้ เราก็ไปขึ้นของเขาแต่มอเตอร์ไซค์คันนี้ พอขับแล้วมันไม่วิ่งกับดิน แบบว่าเขาเรียกยังไง
เหมือนลอยไปอย่างงี้
มันลอยเนาะ
นั่นแหละมันลอยอยู่บนอากาศอะขับอยู่บนอากาศอย่างนี้แหละมอเตอร์ไซค์คันนี้แหละ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ขับวนอยู่นั่นแหละเหมือนเครื่องบินนะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็ขับ วนไปวนมาแต่เขาไม่วิ่งกับดินพอเราขึ้นขับปั๊บเขาขึ้นเลยลอยเลยแล้วก็ขับอยู่ข้างบนนี้
อ๋อครับ
ลอยไปลอยมาลอยไปลอยมา ทีนี้พอด้านนั่นเสร็จมันก็เวลาเราก็ผ่อนปุ๊บเขาก็ลงมาจอดปุ๊บอยู่ที่เก่าคืนเอ้า
ครับ
ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะทีนี้เราก็ว่าเอ้าทำไงเนาะเราจะรู้เนาะไอ้ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เขาไอ้มันเลขอะไร
ครับ
ค่ะ
วันนี้พอดีอ่ะที่ว่าเป็นงานศพเนี่ยเขามาไอ้เผาเขามาเผา
ค่ะ
ครับ
เลยไปเห็นก็เลยเดินไปถามเขาไอ้รถมอเตอร์ไซค์คันที่ว่าไอ้คันใหญ่ๆนะหมายเลขอะไรเขาก็เลยบอกว่า139
อ๋อ
139
ใช่เนี่ยงวดนี้แหละต่องวดเลย
ค่ะ
อื
เป็นตัวเลขเลยทีนี้
มครับ
เลขหนึ่งเลขสามเลขเก้าเขาบอกเลย
แต่ว่าอั่น อย่าลืมว่าขี่รถลอยไปเทิงๆเนาะค่ะเนาะ <chuckles>
139 ใช่
เออ
อาจจะมาบนอย่างงี้
ใช่มันมีโอกาสอยู่ข้างบนเพราะเป็นแบบนี้พอรถไม่วิ่งอยู่กับดิน
เออ มัน มันเนาะ ครับ
ลอยอยู่นะมอเตอร์ไซค์ครับลอยวนอยู่นะ
ครับ139
ใช่วันนี้เจอเขาก็เลยไปถาม เขาก็บอกทะเบียนรถ139นะ
อืมครับเป็นมอไซค์คันใหญ่ใช่ไหมพ่อ
ตัวเดียวด้วย คันใหญ่ๆนั่นแหละพวกบิ๊กไบค์บิ๊กอะไรเขานั่นนะใหญ่ๆนั่นนะใช่
อืมครับ
ตัวเดียวเลยนะไปถามเขาเขาก็ว่าเอ้า อันนี้อีกแล้วนี่ทีนี้ไม่ต้องตีเป็นปริศนาเลยเป็นตัวเลขแบบนี้เลยเนาะมันเป็นป้ายทะเบียนนะใช่
ครับ ก็คือเป็นเลขทะเบียน ครับ
นั่นเลย
ฝันว่าขี่มอไซค์ขึ้นไปเหมือนลอยไปบนฟ้าเนาะค่ะ
ก็ได้ไป ใช่ลอยขับวนอยู่บนนั้นแหละอยู่ข้างบนเนี่ยไม่ต้องลงมาสักครั้ง
ค่ะ
ก็
ครับ
สนุกสนานไปเนาะมันลอยอย่างนั้นก็ขับไป
ครับ
เวลาเราผ่อนเครื่องเวลาจะลงก็ผ่อนปุ๊บเขาก็ปุ๊บลงมาอยู่ที่เก่าคืนปั๊บ
อืมครับ
แล้วมันก็แปลกนึกว่าเอ้านิมิตนะมันแปลกนะนิมิต
ค่ะ
ครับ
แบบนี้นะ
สังเกตคุณ
ใช่มันแปลก
นิมิตฝันของคุณพ่อเนี่ยจะไม่เหมือนใคร
ใช่ ใช่มันแปลก
ค่ะ
ก็คือว่าปู่ท่านแล้วแต่ปู่ท่านจะมาเนรมิตให้เห็น
นั่น เออเนรมิตให้เราเห็นแบบไหนเป็นแบบไหน
ครับ
ค่ะ
อืมแล้ว
ใช่
ลางเทื่อเห็นเป็นตัวเลขลอยอยู่ใน
แต่ท่าน
ใช่ในอ่างใน
อั่น อ่าง
อืมครับ
บ่อที่ขึ้นมาทีละตัวนั้นก็เข้านะ
ค่ะ
ครับ
จ้ะอันนั้นก็แม่นเนาะค่ะเนาะ
ใช่อันนั้นก็ถูกใช่
อืม แต่ว่า
แต่ว่าเลขเก้ากับเลขหกปู่นี่ระวังนำเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็น136นำก็ได้เนาะค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ นั่นแหละ
ครับ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยถ้าเป็นนิมิตฝันต่องวดส่วนใหญ่จะแม่นเป็นพิเศษนะครับส่วนใหญ่ที่ถูกมานี่ก็คือเป็นฝันต่องวดทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่ถ้าต่องวดนี่เข้าจริงๆเลย
ครับพ่อ
แต่คือจะเน้นให้ ถ้าว่าข้างบนน่ะมันเป็นพอเมื่อคืนนั้นคืนทับงวดฝัน แต่เมื่อคืนก็ฝันอีก
ครับ
เหมือนรู้ว่าทางนี้จะมาหรือเปล่าฝันอีก
อ๋อฝันอีกใช่ไหมพ่อ
ค่ะ
เออฝันเห็นอีกแต่ฝันมันเป็นแต่รู้ว่ามันมีเลขฝันเห็นเลขอยู่เห็นเลขอยู่ตัวเดียวแหละถ้าพูดง่ายๆ มันเป็นอย่างนี้มันเออแบบต้นตาลอย่างเงี้ยนะตาลน่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้นตาลแล้วก็เหมือนมีคนที่เขาเรียกว่าจะขึ้นไปทำน้ำตาลน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ
อ๋อเขาขึ้นอันนี้บาทไปอ๋อ
เออแบบนั้นแหละ ที่เราก็มองไปเอ้าแล้วคนที่ขึ้นตาลไปไอ้ตัวนั้นมันไม่ต่อยหรือว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกผึ้ง
อ๋ออ๋อมันมีผึ้งอยู่ใช่ไหมพ่อ
หลวงอ่ะ เออมีอยู่สามรังแค่นั้นนะผึ้งหลวงอ่ะ
ครับ
เออแล้วคนที่ขึ้นก็ ถ้าพูดง่ายๆก็ชื่อเลขหนึ่งน่ะก็ที่จะขึ้นไปน่ะ
อ๋อ ชื่อเลขหนึ่ง
เออนั่นแหละเราก็เลยคิดว่าเออมันก็ยังมีข้าวมาแล้ว มันเหมือนกับที่ว่าฝันคืนทั้งหมดก็เป็นมันมีหนึ่งกับมีสามมาแล้วเออใช่
เหมือนมาย้ำ อ๋อ
นั่นแหละ
เหมือนกับปู่ท่านมาย้ำอย่างงี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นไปได้เนาะ
ใช่แต่ผึ้งมีสามรังเลยผึ้งหลวงเกาะอยู่ข้างบนต้นเลยมองดูอย่างนี้แหละ
อื มครับ
เออ เราก็ว่าเอ้า เหมือนท่านจะบอกอะไรอีกแล้วเนี่ยเหมือนจะเน้นๆมาให้แล้วเหมือนรู้ว่ามีหนึ่งละมีสามละ
ครับ ครับ
แต่อีกตัวท่านยังไม่เน้นไอ้เลขเก้าหรือเลขหกเนี่ยคือยังไม่เน้นแต่ทะเบียนรถเขานี่139เลย
อืมครับ ครับ
ค่ะ
อ่า
ก็139อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่อันนี้คือทับงวด
แต่ว่า เอาที่ว่าแอดมินคิดส่วนตัวนะแอดมินคิดว่าเป็นบนนะพ่อเนาะ
อ่า ใช่ข้างบนแน่นอนแหละเพราะว่ามันลอยอยู่ข้างบนเนาะมอเตอร์ไซค์ก็ลอยบนอยู่นั้นครับเล่นอยู่ข้างบนไม่ใช่วิ่งอยู่กับตามพื้น
ครับ ครับ ครับ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเป็นแปลกๆแต่ขับมอเตอร์ไซค์
ครับ
แต่ไม่ได้วิ่งข้าง
ครับลอยด้วยนะพ่อเนาะ
เนี่ย ลอยอยู่ข้างบนวิ่งวนวิ่งขับอยู่งั้นแหละ แต่เรา
ถ้าขี่อยู่กับพื้นก็จะอาจจะเป็นล่างนะพ่อเนาะ
ใช่ นี่แหละแต่นี้อยู่ข้างบนเหมือนท่านเน้นให้เลยว่าถ้ามาก็คือเป็นเกี่ยวกับข้างบนแหละ
บนได้เลยนะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ
แต่ไอตอนที่เราขับเนี่ยเราไม่เห็นหรอกไอ้ป้ายทะเบียนมอเตอร์ไซค์เขานั่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
รู้แต่เป็นแค่มอเตอร์ไซค์คันนี้แหละ
ครับรู้ว่าเป็นรถของเขา
นั่นแหละ ใช่รู้นั่นแหละวันนี้เห็นเขามาก็เลยเดินเข้าไปถามเขาเลย ว่าทะเบียนรถอะไรเขาก็บอก139 นะ
อืมครับก็ถือว่าเป็นนิมิตฝันที่ดีนะพ่อเนาะ
ใช่นิมิตทับงวดนี่มันจะดีแล้วก็จะแม่นด้วย
ค่ะ
ครับ
ฝันเมื่อไรแม่นทุกครั้งเลยทับงวด
ครับ เหมือนงวดก่อนเนาะคุณพ่อฝันเห็นปู่ที่เสียชีวิตไปแล้วมันชอบออก09มันออก09จริงๆเนาะ
ค่ะ
ใช่
เพราะว่าเป็น เลขที่วัดเนาะค่ะ
ใช่
ใช่
ฝันเห็นยามใดนี่มันสิออกแต่06หรือบ่ก็09เนาะค่ะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
อืมค่ะ
มันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละ
ครับ
งวดนี้ก็นี่แหละตัวเดียวหางเดียวนี่แหละ
อืมครับ
ค่ะ
ที่นิมิตเห็นเนี่ย
ก็คือบางงวดนี่เราไม่สามารถรับรู้ได้นะพ่อเนาะว่ามันจะเข้าไปทางเลขธูปหรือว่าเข้าไปทางความฝันใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่
เดี๋ยวคือว่าถ้าเลขธูปไม่เข้าอย่างงี้เราต้องจุดไหมครับพ่อ
อันนี้ ไอ้ธูปนี่นะถ้าว่าจะจุดคือมันจะต้องเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งแหละเลขธูปนี่
อื
ค่ะ
มครับ
พอตอนนี้ธูปมันเหลือที่ว่าเหลือมันเหลืออยู่ดอกหนึ่ง
ครับ
ที่ว่ามันกำลังจะหมดเนี่ยที่มันเป็นกล่องแบบนี้อะนะที่ซื้อมาอย่างนี้นะแล้วไอ้ธูปเล็กๆนี่มันจะหมดแล้วเขาก็มีแถมให้ดอกนั้นให้ดอกหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม มันจะมีธูปจุดอยู่ข้างในดอกหนึ่ง
ใช่ใช่จะเอาอันนั้นแหละมาเสี่ยงดูอีกสักครั้ง
ค่ะ
ครับ
นั่นเลย
แต่ที่ผ่านมามันเข้าเป็นความฝันของคุณพ่อเนาะ
ใช่เข้าความฝันใช่ ความฝัน
อืมครับแต่ว่าบางทีเลขธูปของปู่นี่ก็อาจจะวิ่งมาเข้าบ้างนะครับก็คือจะสลับ
ใช่ หนึ่งสามใช่
แต่หลักๆ 3งวดซ้อนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นความฝันของคุณพ่อหมดเลย
ใช่ความฝัน
นะครับ เป็นฝันต่องวดเลยนะพ่อเนาะ
ที่ ที่ท่านนิมิตให้เป็นฝันทั้งนั้นใช่
ครับ อืมเราจะรู้ได้ไงพ่อว่าปู่ท่านจะให้เป็นความฝันหรือว่าให้เป็นเลขธูปครับ
โอ้อันนี้มันก็ต้องดูกับอะไรล่ะมันก็ต้องดูไอ้ตอนที่เรานิมิตอีกต่อไปอะ
ครับ
ว่าท่านจะเน้นแบบไหนพอท่านเน้นมาแบบนี้เนี่ยเคยนั่งพิจารณาดูอยู่นะว่าเวลาได้นิมิตปุ๊บได้เลขนิมิตมาอย่างนี้แล้วแต่เวลามาจุดธูปปั๊บมันไม่ตรงกันกับนิมิตเนี่ยเห็นนะ
อืมใช่ครับพ่อ
ค่ะ
เนี่ยมันถึงไม่แม่น
ไม่ตรง ครับ
ถ้ามันตรงกันไปอย่างนี้มันก็ออกเลย
ครับ
นะ
ค่ะ
นี่แหละ เนี่ยมันมีสิ่งที่ย้อนแย้งกันอยู่หน่อยอยู่ตรงนี้แหละเวลาเราจุดธูปมันจะไม่เหมือนอย่างที่เราฝัน
ครับ
เนี่ยถ้าจุดธูปครั้งใดเหมือนนิมิตที่ได้มาแบบนี้กับธูปให้มันออกมาเหมือนตัวเดียวกันอย่างเงี้ยนั่นแหละ มัน คงจะแม่นเลยคงจะได้เลยเนี่ยในความคิดนะ
ครับ อืมครับ
เนี่ย นี่แหละ
บางทีปู่ท่านก็ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงขนาดนั้นนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่นั่นแหละ
ครับแต่ว่าก็ถือว่าปู่ท่านให้นะครับถ้าคือคนไม่มีดวงก็คือจะซื้อไม่ถูก
ใช่ ให้ทางนิมิต ใช่ นี่แหละ
อืมครับงั้นก็ให้ท่านผู้ชมมันใช้ดุลพินิจเอานะพ่อเนาะ
ใช่
ก็คือว่าตัดสินใจเอา
นั่นแหละ
นะครับว่าท่านผู้ชมจะเลือกลงทุนในตัวไหนนะครับ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดลงทุนทั้งหมดก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับของคุณพ่อเนาะ
ไม่เยอะใช่ก็ไม่เยอะ
มันมีแต่เฉพาะเลข9กับเลข6ที่ต้องกลับหัวใช่ไหมพ่อ
แค่นั้น
ครับ
และ
อย่าง09กับ06งวดก่อนเนาะ
ใช่ แล้วทีนี้มันก็จะมีอีกถ้ามีอีกหนึ่งหางก็คือแค่เลขธูปมันก็มีแค่สามหางแค่นั้นแหละ
ครับ
แค่นั้นแหละ
อืมก็คือต้องพิจารณาไปตัดเล่นเอานะพ่อเนาะ
มันก็ไม่ ใช่มันก็ไม่เยอะใช่
ครับ แล้วอย่างคุณพ่อเวลานี้ไม่ฝันอย่างเงี้ยคุณพ่อเน้นหน่วยบนด้วยนะก็คือบนด้วยมันก็ออกบนนะพ่อเนาะ
ใช่ บนใช่บนก็บอกบนล่างก็บอกล่างนิมิตฝันใช่จะบอกแบบนั้นเลย
อืม ครับ ก็คือ ครับก็คือว่าเราแยกให้แบบนี้ด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่แยกคือซื้อข้างบนถ้าพุทธเล่นนะเขาก็เรียกว่าเล่นข้างบน
ครับ
ถ้ากันข้างล่างก็กันน้อยๆอย่างนี้เลย
ครับ
ไม่ต้องไปเยอะ
ครับ
คือเน้นนะ
เหมือนแบบปู่ท่านก็มาเจาะจงให้แล้วว่านี่นะบนนะฝันในลักษณะนี้นะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
นะครับ
ต้องข้างบนแหละมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่ข้างบนอากาศอยู่นั่นแหละ
ครับ
ขับไป วนไปรถคันเขาใหญ่ๆด้วยเนาะบิ๊กไบค์อะไรเขานั่นแหละ
ครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นงวดนี้กันว่าปู่ท่านเนี่ยจะมาบันดาลให้ทั้งเลขธูปหรือเป็นความฝันนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
แต่ว่าตัวนี้ถูกใจแอดมินแล้ว139พ่อ
ใช่
<laughs> ถูกก็คือ3993นี่ก็ถือว่าเลขชอบอยู่ครับพ่อ
อืม
19ก็เป็นไปได้เนาะ นะครับ
ใช่
ไม่ใน51แล้วอาจจะมา61อย่างนี้ก็ได้
มันก็อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้แหละ
ครับ
ไม่ก็39
ใช่
อืม
ตัวนี้ก็มาบ่อยนะคะ
ใช
ครับ
่
ตัดเหรียญเนาะ13 19 39จั่งซี้นะคะท่านผู้ชม
ใช่
ครับ เดี๋ยวรอให้พ่อเอาเลขธูปไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก่อนเนาะแล้วค่อยเอามาจุดขอพรปู่ท่านนะครับ
ใช่
ค่ะ
ขออีกครั้งขอกับเลขธูป
ครับ ครับ เผื่อคุณพ่อจะฝันดีด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ แล้วก็ FC ท่านไหนนะครับที่อยากซื้อน้ำแดงซื้อผลไม้มาไหว้น้องกุมารไหว้ปู่ก็ติดต่อทางเบอร์โทรคุณพ่อได้เลยเนาะสำหรับคนที่ได้โชคได้ลาภนะครับหรือว่าถ้าไม่ได้โชคไม่ได้ลาภงวดนี้อยากจะมีโชคมีลาภในงวดหน้าก็สามารถถวายของปู่ได้นะพ่อเนาะ
ใช่เราก็ถวายมา
อืม ครับ
เพื่อเขาเรียกยังไงเพื่อมาซื้อถวายปู่ย่านี่แหละเครื่อง
ครับ
เซ่นไหว้ของท่าน
ครับ
ผลหมากรากไม้
ครับ
น้ำเขียวน้ำแดง มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะเรากราบไหว้บูชาแบบนี้เราก็ต้องทำแบบนี้เนาะ
ครับ ครับ
นั่นแหละ
ก็คือก่อนจะเป็นผู้รับนี่ต้องเป็นผู้ให้นะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
ก็เห็นเขาพูดกันเยอะเห็นเขาทำกันเยอะนะครับพ่อมันก็ได้ผลจริงๆนะครับ
ใช่
ก็คือว่าเวลา FC ร่วมบุญร่วมอะไรมาคุณพ่อก็จะซื้อของให้ปู่ให้ย่าตลอด
ใช่ ใช่ก็ซื้อให้ตลอดอย่างนี้แหละ
ครับไม่เคยว่าขาดไม่เคยว่า
อืม
มีมาไม่ทำนะพ่อเนาะ
ใช่
ก็คือทำให้ตลอดนะครับท่านผู้ชม ยังไงโอเควันนี้ก็เดี๋ยว ยังไงฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางเลขธูปของคุณพ่อด้วยนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นิมิตฝันของคุณพ่อได้มาแล้วนะครับ
ใช่
ต่องวดให้กับท่านผู้ชมเลย
ค่ะ
นะครับ
ใช่
ฝันดีนะคะท่านผู้ชม
ครับท้ายคลิปแล้วยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
คร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผัม
บครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดี รอพอใหญ่กว่านี้สักหน่อยก็ต้องมานั่งเฝ้า
ครับ ท่านผู้ชมก็
ไม่งั้นกามันจะมากิน
แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางต่องวดของคุณพ่อหนองนะครับเป็นความฝันของคุณพ่อเนาะถือว่าฝันดีนะครับท่านผู้ชมแนวทางประจำงวดวันที่17นะครับมกราคม2568นะครับ139นะครับเป็นทะเบียนรถแล้วก็กลับหัวเป็น136ด้วยนะครับเสนอเป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โอเคนะครับผมอันนี้เป็นเบอร์โทรของคุณพ่อเนาะสำหรับ FC ท่านไหนที่มีโชคมีลาภนะครับ ตอนนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ